ว่าที่เจ้าสาว แพทริเซียฟาดลุคบาร์บี้ น่ารักดีต่อใจ ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวอีกคนในวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงสาวสวย แพทริเซีย กู๊ด หลังจากแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน และจะ plan แต่งกันภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ล่าสุดเรียกว่าดีต่อใจและต่อตาจริงๆค่ะ เมื่อสาวแพทริเซียได้ออกมาปล่อยลุคบาร์บี้ แต่งหน้าทำผมจัดเต็ม บวกกับที่มีใบหน้าที่สวยและเอกลักษณ์ทำให้ลุคนี้ออกมาจึ้งสวยหรูดูแพง แถมยังเหมือนบาร์บี้ นึกว่าหลุดออกมาจากการ์ตูนอีกจ้ะ ซึ่งงานนี้แฟนคลับและเพื่อนในวงการบันเทิง ต่างก็เข้ามากดหัวใจให้สาวแพทริเซียกันแบบรัวๆ